สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราช่อง อิมเอ็มก็แบบกมลวรรณาริวิจิตรนะคะ แล้วก็เอ่มวงเล็บเปิด อิมเอ็มพี่ของโอวงเล็บปิดนะคะทุกคนเอ่มถ้าใครเป็นสิสาววายนะคะทุกคนให้ดูให้มาดูหนังอันนี้เลยนะแบบวายมากอันนี้นะคะทุกคนเป็นอันนี้นานเดี๋ยวเราเปิดนี่
ทายพิมพ์มาแดกให้กูหน่อย
มันจะเป็นเอ่มอะไรไม่รู้นะคะ
คุณบอกกระแตไม่ใช่เหรอ
น่าจะ The Summy ผมเจอเจ้าชายบน
คุณจะถ่ายเอง
กูอยากให้มันทาให้
ชายหาดเออผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะคะทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะทุกคนมันจะจบ
กระแตก็ดูชอบคุณนะ
ชอบอะไร feel เพื่อนปะ
คุณรู้ใช่ไหมว่าตั้มเขาชอบกระแตอะ
รู้ แต่กูไม่ได้คิดอะไรปะกู friendly อีกอย่าง กูไม่ได้ชอบผู้หญิง กูชอบผู้ชาย
กูชอบผู้ชายเอ้ยน่าบอกแล้วทุกคน
แล้วมึงอ่ะ
มันวายมาก
กูอยากรู้ว่า
อุ๊ย
คนที่สูญเสียความทรงจำเนี่ย
อุ๊ย
เขาจะจำได้ไหมว่ารสนิยมทางเพศเขาเป็นแบบไหน
น้องมันดิ้นนะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เรารีวิวให้แค่นี้นะ กลัวแม่จับได้เราแอบเล่นโทรศัพท์
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อาจต้องใช้เวลาค้นหา
แต่แม่ไม่อนุญาต เออ
งั้นกู